ปอนด์ กรุงไทยแดงครับน้ำเงินเสือแบ็ค บุญเลิศแก้วพิทักษ์ชี้ขาดบนทีให้สัญญาณครับยกที่สอง มวยซ้ายนี่ฮะเจาะยาง ซ้ายเจาะคืนเหมือนกันครับกรุงไทย โอ้ร้อยสามสิบแปดปอนด์หนักหนักแรงๆครับซ้ายหวดเข้าไปครับปันเอว เอาคืนเหมือนกันครับคุณมาผมก็คืนนะคนละที
โอ้ซ้ายกับขวาครับต่างคนต่างเตะยัดสวยๆทั้งคู่ครับ
ตามครับ
เอาละครับนี่ครับนี่คือเสน่ห์ของ ศึกท่อน้ำไทยทีเคโอเกียรติเพชรแล้วก็ลุมพินีครับกระตุ้นให้นักมวยออกอาวุธกันตั้งแต่ยกต้นๆครับไม่มีดูชั้นดูเชิงอะไรกันให้มากมายครับขยับแทงเข่าซ้ายครับกรุงไทยเสือแบ็คไล่แขนดีครับกดแขนเอาไว้แล้วก็แบบพยายามจะพลิกเหลี่ยมครับต้นๆไม่ต้องใช้แรงเยอะกรรมการแยกออกมา
ก็ต้องรู้จักเสือแบ็คผ่อนเบาแล้วครับบริหารกำลังให้ดีๆนักมวยที่มาชกที่นี่ครับ มวยนั้นสู้กันห้ายกแล้วครับ ไม่ได้สู้กันแค่สามยกนะครับโอ้โหเจาะยางครับเตะซ้ายหนักจริงๆครับเสือแบ็ค โอ้โหทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับ ทางด้านกรุงไทย ต้องระวังแล้วครับอย่าให้เขาเตะกินเปล่าครับหรือว่าอยู่ในระยะที่เจาะยางได้ถนัดท่านี้เอาอีกแล้วครับ
เนี่ยครับ ซ้ายแล้วก็เตะซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายครับกรุงไทยครับก็มวยเข่าโดยอาชีพครับตีเข่าขวาครับ ตีขวาครับกรุงไทยครับซ้อมอยู่ส.โชคมีชัยครับ มีเสียตู่แล้วก็ เสียชัยนะครับให้การสนับสนุนครับมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นนี่มาตรฐานครับมาตรฐานทั้งคู่ครับเสือแบ็คพยายามเน้นลูกหนักครับเนี่ยครับเล่นขาครับ
โอ้
แม่ออกอาการเหมือนกันนะครับทางด้านของกรุงไทยครับโดนขาอีกแล้วครับโดนขาอีกแล้วครับ
สะดุ้งครับ ขาซ้ายขาขวาครับขาขวา ว่าสะดุ้งออกอาการให้เห็นนี่โจมตีเลยนะครับ โจมตีไปที่ขาขวาของทางด้านกรุงไทยนะครับอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ พยายามครับหลอกก่อนครับอย่างอื่นหลอกนำแล้วจะเจาะตามครับ แข็งใจแล้วครับตอนนี้กรุงไทย ซ่อนขาขวาให้ดีๆดูครับ เขาเล็งเจาะขวาอยู่แล้วครับไม่มีที่อื่นแน่นอนครับเจาะอีกแล้วครับ
เตะมาแต่ทีอ้าวเนี่ยครับกองเชียร์ใครไม่ทราบครับน่าจะเป็นทางด้านของกรุงไทยครับโดนขาครับแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับโอ้ยางแตกยางแฟบไปเลยครับ
โอ้
โอ้โหเสือแบ็คครับอย่างที่เรียนไปว่าเขาพยายามเน้นลูกหนักชกละเอียดครับ